สวัสดีครับ FC ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัด108ไบเกอร์สร้างฝันสโลแกนไปทุกที่ที่มีรูนะครับ อ้าว คลิปนี้ก็มีสาระดีๆมาอีกแล้วนะครับท่านอันนี้จะมา พามาเรื่องปรับเซ็ตสายเร่ง ทุกคนต้องเจอครับผมปัญหาเหมือนปัญหาโลกแตกครับผมอันนี้ทำแบบ ทำง่ายๆแต่มันก็ไม่ง่ายนะครับผมว่าจะปรับเซ็ตสายเร่งยังไงให้มันพอดีนะครับผมวันนี้จะมาบอกวิธีปรับเซตสายเร่งนะครับรถแต่งทุกคันต้องเจอนะครับเฉพาะคาบูสายคาบูนะครับผม สายคาบูเลกเตอร์อย่าพลาดเลยนะครับผม อันนี้ก็ไม่พูดมากเดี๋ยวเข้าพิธีการไปเลยนะครับผมอันนี้ก็ มาดูวิธีการปรับเซตเลยนะครับผมอันนี้ผมใช้ประกับเร่งของ TZM นะครับแล้วแต่ FC จะใช้กันนะครับผมก็มันมีของโรบินโดมีทุกยี่ห้อนะครับผม อันนี้ของผมมันจะเป็น TZM มันจะปรับตรงนี้ไม่ได้ครับผมตายตัวเลยเนี่ยปรับไม่ได้บางรุ่นมันปรับได้ตรงนี้นะครับผม รุ่นนี้ปรับไม่ได้อ้าวแล้วก็ <coughs> ปรับเซตไปลองที่ตัวรถเลยนะครับผมว่าร้อยสายมาแค่ไหนแค่ไหนแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัด กกสายเนี่ยว่าความยาวให้มันพอดีนะครับเวลาเลี้ยวจะได้ไม่เร่งไม่อะไร ให้มันกระชับกับรถพอดีครับผม อันนี้เราก็จะมา ทำให้ดูเลยครับผม ปรับเซตง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวต้องมีการวัดด้วยว่าวัดยังไงสายมันจะได้ไม่ ยาวไม่สั้นนะครับผมเอาละและไม่ต้องไป ถกเถียงอะไรกันมากมายครับผมเอาดูเลยนะครับผมเอาแบบง่ายๆเลยครับผม ครับขั้นแรกเราก็ ตัดสายก่อนครับผม สายนี้มันยาวผมเซตมาละสายมันจะยาวผม เดี๋ยวนี่ผมเซตไว้แค่นี้ ผมตัดแค่นี้ผมจะพอดีนะครับผมเซตมาละเอาเริ่มตั้งแต่ตัดสายเลยนะครับผมวันนี้เราก็ตัดตามถนัดของเราเลย เอาแค่นี้ โอเค อุ้ย เก็บไว้อันนี้ ตัดสายไปเลยครับผม แล้วเราก็ดึงอันนี้ออกมา เดี๋ยวเรามาตัดตรงที่เรา mark ไว้ด้วยเดี๋ยวผม หาไม่เจอเลยตัวที่ผม mark เอานี่ผม mark ไว้แค่นี้ เดี๋ยวผมตัดก่อน เราตัดไปละ ครับอันนี้ต้องใช้ไฟแก๊สลนเอาปลายเอา หัวมันหัวหมุดล็อกสายนี้ออกเลยนะครับผม ต้องใช้ครับเดี๋ยวต้องใช้ เอาไฟแก๊สลนก่อน ลนแค่ร้อนๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็ดึงมันออกมา ตัวนี้มันจะออกมาละ แล้วเราก็มาเสียบไว้อย่างเดิมนะครับผมเสียบไว้อย่างเดิม อันนี้ต้องใช้อยู่นะครับผม FC ทำแบบนี้นะเข้าใจง่ายๆนะครับผมเอาไปแก๊สลน เปิดพัดลมด้วยครับผมโอ้โหก็เลย จะมีลม ไฟแก๊สลนให้มันร้อน แล้วก็ดันเข้าไป โอเคละ โอเคแก๊สลนให้ร้อนดันเข้าไป แล้วก็ร้อยสายมาอย่างเดิมนะครับ ก็คืออันนี้ไม่ต้องไป เราวัดจากรถมาเลยนะครับผมแล้วก็ได้ ไม่ต้องไปตัดขารถครับผม ตัวนี้ถ้าใครมีตัวปรับได้นะ ตัวนี้ถ้าใครมีตัวปรับได้ก็ขันให้มันมาคนละครึ่งให้อยู่ครึ่งพอดีนะครับมันจะได้ตัดง่ายมากเลยอันนี้ตัดยากหน่อยนะครับเพราะมันไม่มีตัว ปรับทั้งล่างทั้งบนเลยครับเอ็นโปตัวล่างก็ไม่มีปรับนะครับผมถ้าใครมีทั้งล่างทั้งบนปรับให้มันสมดุลกันนะครับเอาไว้ปรับกันได้อย่างเงี้ย อันนี้เราก็อยากรู้แล้วความยาวมันเท่าไหร่นะครับผม ตัดเราอยากจะรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยต้องตัดความยาวเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เรายังไม่รู้ เราไม่รู้เรามาวัดตัวนี้เลยนะครับผม วัดก็จากปากขบูนี่เลยเดี๋ยวไปแทงกับที่ไอ้ นี่เลย ไอ้ตัว กกขบิวข้างล่างริมนะครับผมให้ถึงริมเลยนะครับผมเนี่ย เห็นไหมอ่ะ FC จะเห็นไหม ครับผมเนี่ยจะเห็นเข้าไปในกกเลยนะเอาละให้เข้าไปในกกเลยเนี่ยแล้วเราก็ล็อกเลย วิธีตัดสปริงนะครับวัดอย่างนี้ก่อนนะครับผมอ้าว วัดเสร็จแล้วเรามาดูว่าได้เท่าไหร่65 66 67เดี๋ยว จดไว้ก่อนครับผม67 67อ้าวละ เดี๋ยวมาลบออก67พอวัดได้67แล้วก็จดไว้แล้วก็เราก็มาวัด ตัวนี้ออก ไป เห็น รูลูกเร่งนะครับผมที่หมุดที่จะมาเกี่ยวนะครับผมหมุดที่มันจะมาเกี่ยว อ้าว แทงลงมาให้มันเสมอขอบตัวนี้นะครับผม ให้ ไอตัวเนี้ยเสมอขอบตัวนี้อ้าว เดี๋ยวเราล็อก เสมอขอบ เนี่ยเสมอขอบแล้ว แล้วก็ได้เท่าไหร่16 มิล16บวกลบคูณหารเลย ตรวจไป16 มิล สองอันมาลบกันก่อนนะครับผม16 17ลบด้วย16เท่ากับเหลือ51ครับผม นะ เหลือ51 51อ้าวเราก็เตรียมตัดไอ้นี้51เลยครับผมทำง่ายๆครับผมอันนี้ให้สุดนะครับประกอบ คันเร่งให้มันอยู่สภาพอย่างนี้เลยนะครับผมไม่ต้องไปอยู่ที่รถให้มันอยู่สภาพอย่างนี้เลยประกอบให้หมดเลยนะครับผมอันนี้เราก็สวมเข้าไปเลยนะครับผมอ้าว อันนี้วิธีทำแบบง่ายๆเลยครับผม ไม่ให้มันโค้งเคร่งมากนะครับผม คือ มันจะพอดีครับ อ้าวแทงเข้าไปให้ถึงที่ เราได้ค่าของมัน51เราก็วัดไปแค่51เลยนะครับผมเอาละ51 51เนี่ยพอดีเลยนะครับผมเดี๋ยวเผื่อมันหน่อยเผื่อสัก3 มิล51 51 52 53 54เราตัด54ครับผมเผื่อรอบฟรี3 มิลครับผม หรือใครจะตัด55ก็ได้ครับผม ผมตัด54แล้วกันนะ อย่างเงี้ย จะงงกันไหมเนี่ยท่านผู้ชมจะงงกันไหมเนี่ย เราได้มาแล้ว คันเร่งดึงให้สุดเลยนะครับผม ดูว่ามันไป ค้างอะไรตรงไหนป่ะดึงให้สุดปั๊บอย่างนี้มา วัดจากขอบตรงโอลิงเนี่ย นี่นะวัดจากขอบตรงโอลิง วัดมา ปึ๊บ54เอ้ย54ผมเผื่อ3 มิล54อันนี้จะวัดให้มันเป๊ะเลยนะเราก็ mark ไว้ เอาละ mark เสร็จแล้ว มาถึงเราก็ ลองดูอย่างนี้ด้วยนะครับผมลองก่อนจะตัดนะครับลองก่อน ขอให้ลองนิดนึง ว่ามันย่นมากไหมเรา mark ไว้ เรามี mark ไว้แล้วเนี่ย mark อยู่เนี่ย mark ที่จะตัดนะครับผม ลองแย่เข้าไปกับไอ ตัวคันเร่งเนี่ย ดูดิ อยู่ไหน หายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อนี่ เราดูที่ว่ามันขึ้นมาแค่ไหน อ๋อมันอยู่แค่นี้ ครับมันอยู่แค่นี้แต่พอดีเลยครับผมเนี่ย จะอยู่แค่นี้พอดีเลยเดี๋ยวเราตัด เลยนะ เอาอะไรนั่นหนอ อ่ะโอเค อันนี้เรามาตัดเลยครับผม ตัดที่เราวัดไว้อะ เอาละตัดเลย นี่ทีนี้ก็มาถึงปัญหาตรงที่ว่าจะ สร้างตุ่มกันแล้วครับผมทุกคนจะเจอปัญหาเรื่อยเลยครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะบอกแบบง่ายๆเลยครับการสร้างตุ่มนะครับผม ทำเหมือนโรงงานเลยครับผม อันนี้ FC ถ้าไม่มีอันเนี้ยผมเอาของ ไอประกับของ CZM อันนี้ผมโชคดีหน่อยเพราะมันจะเป็นหมุดถอดได้นะครับผมส่วนมากผมจะ ใช้หมุดถอดได้นะครับผมเราก็ไปหาถ้าบางรุ่นอะสายที่มันมาเนี่ยใช้ทองเหลืองแล้วก็หนีบล็อกยังไม่ใช้ตะกั่วเชื่อมมาถอดไม่ได้นะครับอันนั้นต้องเสียแล้วต้องตัดแล้วก็ต้องหาปุ่มมาใส่ไม่งั้นเราต้องไปหา เชื่อมโปโปตรงนี้เขาจะขาดนะครับตะกั่วเชื่อมหัวโปแล้วมันก็ล็อกไม่ค่อยได้ดีด้วยอันนี้ผมก็เลย ที่ทำทุกทีนะผมจะใช้สายเร่งเก่าครับผมพวกสองจังหวะรุ่นเก่าๆอ่ะ อย่างเงี้ยเนี่ย หัวสายมันถอดได้ครับเราก็เอาไอ้นี่จี้ ให้ร้อนแล้วก็ดึงหัวสายเนี่ยเอามาใส่อันนี้ใส่อันเนี้ยแล้วก็บัดกีเท่านั้นนะก็จบเลยครับผมเหมือนของโรงงานมาเลยนะครับผมหาใส่เร่งเก่าๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมจะทำให้ดู อย่างเงี้ย แต่อันนี้ผมจะถอดจากสายเดิมนะเพราะมันมาแบบ ใช้หมุดถอดได้ครับผมใช้หมุดถอดได้ ทำอย่างนี้เลยครับถ้าไม่มีผมก็ใช้สายเร่งเก่านะครับผมสายเร่งเก่า สายเร่ง4จังหวะ2จังหวะก็ได้ที่มัน ใช้ไอ้ หมุดล็อกถอดได้อย่างนี้นะครับผมเนี่ยถอดอย่างนี้มาแล้ว เราถอดอย่างนี้มาเราต้องดูด้วยว่า รูหน้ามันเนี่ยมันมี stepper กับไม่ stepper นะครับผมเนี่ย เราจะได้แย่ถูก เนี่ยด้านนี้ stepper ด้านนี้ไม่ stepper นะครับเราเอาด้าน stepper แย่เข้าไปนะครับผมแล้วเวลาจะเอาหมุดเนี่ยมาเนี่ยต้องเลือกสายให้มันเท่าๆกันนะสายมันมีเล็กกว่าหน่อยนึงแล้วก็ใหญ่อย่างเงี้ยเอาเรามาเสียบใส่มันจะใส่ยากนะครับอย่างตัวเนี้ยสายเก่าเก็บไว้เดี๋ยวเอาถอดหมุดมาแล้วก็มาเสียบนะครับง่ายๆเลยนะครับผมไม่ต้องไปทะเลาะอะไรกับไอ้หมุดนี่เลยนะครับผมอ่ะ มันก็จะอย่างนี้เลย ใช้บัตรกีเลยนะครับผม ท่าแรกแล้วก็ เอาน้ำประสานแย่เข้าไปใน ลวดสลิงก่อนเลยทำลวดสลิงให้ร้อนก่อนเลยนะครับผมนี่ แล้วก็เอาตะกั่วเข้าไปก่อน อ้าว ใส่ไปนิดๆ อันที่สอง เราก็หา รูที่จะแหย่นะครับผมวางร้อนด้วยนะ อ่ะ รูที่แหย่เป็นรูอย่างนี้ เราก็ ใส่นี่เข้าไป ใส่หมุดไปเลยนะครับผม อ้าวเนี่ยดันไว้แค่นี้ แล้วก็ แหย่ไป แล้วก็เอาตะกั่วใส่ไปหน่อย เท่านี้จบแล้ว อันนี้จบเลยครับผมเป็น หมุดเดิมเลยไม่ต้องไปแต้มหัวมันนะครับผมหาสายเร่งเก่านะครับผมสายเร่งเก่าที่มันถอดหมุดได้นะครับผม หมุดล็อกเนี่ยมันถอดได้ โอเค อันนี้ก็เสร็จเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับผม เอาละมาประกอบกันเลย ว่าได้หรือเปล่าครับผม เห็นไหมเป็นอย่างนี้เลยครับผม แล้วเราก็เร่งได้แล้วครับ ครับเรา เชื่อมเสร็จแล้วเราก็มาใส่เลยนะครับผมไม่รู้ถึงไหนกันไปติดประต่อกันครับ อันนี้ก็เราลองอย่างนี้ลองอย่างนี้เนี่ยนะเชื่อมเสร็จแล้วเราก็ลองอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่ก่อน มา อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ลองใส่ที่คาร์บูเรเตอร์เลยนะครับผมเอาละ วิธีทำง่ายๆเลยครับผมไม่ต้องไปหาอุปกรณ์ทำตุ่มทำอะไรมันนะครับผมเนี่ยผมแนะนำให้หาสายเร่งเก่าๆครับแล้วก็มาถอดหมุดตัวเนี้ยล็อกเนี่ยออกเลยครับมันถอดออกได้นะครับผมแต่เพียงว่าเอาสายให้มันเท่ากันนะครับสายเล็กเราจะเสียบเข้าไปยากครับผมเท่านั้นแหละหาสายเร่งเก่าๆไว้เยอะๆนี่นะ อันนี้ก็อย่างนี้เลย ถ่ายตรงนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเร่งก่อนนะครับผม นี่ โอเคเลยครับผมเนี่ยจะมีรอบฟรีอยู่หน่อยเงี้ยครับผมเนี่ยเนี่ยรอบฟรี มีรอบฟรีอยู่3 มิลครับผมถ้าใครจะเอา รอบฟรีให้สูงกว่านี้ก็ตัด วัดขยับตัดออกมาสัก5 มิลก็ได้ครับผม หรือว่าเอา4 มิล5 มิลได้เลยครับผมมันจะได้ขยับได้เยอะถ้าคนมีที่ ปรับตรงนี้ก็ตัดให้พอดีเลยอันนี้ไม่มีที่ปรับนะครับผมอันนี้ก็เนี่ยสุดแล้วเนี่ยครับผมสุดแล้วเราลองยกดู เนี่ยสุดเลยครับผม ลองบิดให้สุดปั๊บเนี่ยนะเราจะอยากรู้ว่า สายเร่งเนี่ยมันเร่งสุดยังเนี่ยลองดึงตรงนี้ไม่มีช่องว่างนะครับผมเนี่ยถ้ามันยาวไปมันจะดึงนี่ไม่ถึงเนี่ยมันดึงตรงนี้โยกขึ้นโยกลงได้นะครับอันนี้สุดเลยครับผม เนี่ยโอเคเป็นเสร็จพิธีครับผมอันนี้ก็คือทำง่ายๆครับผมปรับเซตสายเร่งครับผมเราก็ตัดให้พอดีเลยนะครับผมเนี่ย ไม่ว่าจะประกับอะไรนะครับ ทำง่ายๆครับไม่ต้องไปหา หมุดรีบงรีเบสเอามาใส่อะไรเดี๋ยวมันจะหลุดเข้าไปในเครื่องแล้วมันจะเกิดความเสียหายได้นะครับผมอันนี้ก็ ครับอันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมคาบู N.P สายเร่งปรับเซตนะครับผม แบบเชื่อมหมุดง่ายๆเลยนะครับผม วัดค่าของมันให้พอดีเลยนะครับผมเนี่ยการวัดอย่างที่วัดในคลิปเลยครับผมอาจไม่งงนะครับผม อาจไอ การวัดนี่แบบไม่งงนะครับวัดตามเลยนะครับผมแล้วก็ตัดแหละแล้วก็เผื่อประมาณสัก5 มิลเนี่ยโอเคเลยครับ อย่าลืม กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกันนะครับและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดครับ มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์สอบถามก็ได้นะครับผมก็ผมจะเน้นให้ทักเฟซมานะครับผมเฟซจะชื่อว่าตำนานเสื้อทองนะครับผมทักมาเลยนะครับผมถ้าทักไม่เจอบอกชื่อเฟซผมมาด้วยนะครับผมจะได้เข้าไปครับผม ขอสวัสดีครับ